สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม GTA San Online ประเทศ ADAMAS TOWN นะครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาทำการรีวิวงานในประเทศนี้กันนะครับ และผมอยากจะบอกว่าประเทศนี้เป็นประเทศเปิดใหม่นะครับ งานก็อาจจะยังน้อยอยู่นะครับ แต่อนาคตแอดมินบอกว่าจะอัพงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ และด้วยที่ประเทศไม่เป็นประเทศเปิดใหม่นะครับ งานก็ยังน้อยเราก็จะแบ่ง EP ไป EP ละงานนะครับ ก็มันมีทั้งหมด 5 งานแล้วก็จะแบ่งเป็น 5 EP นะครับ เพื่อทำให้คลิปมันสั้นด้วยนะครับลดเวลาในการอัดคลิปเนาะก็งานแรกนะครับที่เราจะพาไปทำก็คืองานตัดไม้นะครับ ก็คือทับ GPS เลยครับ แล้วก็กดไปที่งานถูกกฎหมายนะครับ แล้วเราก็จะเห็นคำว่าตัดไม้เถื่อนนะครับ แล้วก็กดที่คำว่าเลือกเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นมาในแผนที่เลยนะครับ จุดของงานนั้นเนาะแล้วก็ประเทศนี้เห็นไหมครับ มันจะมีเส้นทาง GPS ด้วยนะครับ ก็เราก็จะทำการขับรถไปที่จุดงานตัดไม้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดตัดไม้เถื่อนแล้วนะครับ ก็แล้วพอเรามาถึงแล้วนะครับเราก็กดไปที่เปิดกระเป๋าครับ แล้วก็นี่ครับจะเห็นไหมครับ มันเป็นรูปเลื่อยอยู่ครับ ก็กดที่รูปเลื่อยครับ แล้วก็กดคำว่ายูทนะครับ แล้วก็เลื่อยมันจะอยู่ที่ในตัวละครเราเลยนะครับ แล้วก็ให้เราวิ่งไปตรงต่อไม้นะครับ แล้วก็กด N ครับ และตัวละครเราก็จะทำการตัดไม้นะครับ พอเราตัดไม้เสร็จนะครับ ก็มันจะมีจุดแดงๆขึ้นมาตรงเครื่องตัดไม้เนาะ เราก็ทำการต่ออย่างทีแล้วครับ แล้วก็วิ่งไปในตรงจุดสีแดงนะครับ แล้วมันก็จะทำการแปรรูปไม้ให้เราเลยนะครับ แบบเราไม่ต้องรอเนาะ เดี๋ยวผมจะทำการตัดไม้ครบ10ชิ้น แล้วก็เอาไปจุดขายให้ดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้แล้วผมก็ได้ทำการตัดไม้ครบ 10 ชิ้นแล้วนะครับ ก็ทำการทับ GPS ครับ แล้วก็กดตรงที่จุดขายของอาชีพครับ กดไปเลย แล้วก็เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าจุดขายไม้ครับ ก็กดไปตรงจุดขายไม้เลยครับ แล้วมันก็จะขึ้นจุดในแผนที่เลยนะครับ แล้วก็ทำการขับรถไปตรงจุดนั้นได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดขายไม้แล้วนะครับ แล้วก็พอมาถึงนะครับ ก็ทำการวิ่งเข้ามาจุดสีแดงครับ แล้วก็กดตัว N ครับ ก็จะเห็นนะครับ มันจะมีคนมีลองจำนวน 10 ชิ้นนะครับ แล้วก็ราคาปัจจุบันชิ้น 1 ชิ้นเท่ากับ 38 บาทนะครับ ก็ทำการกดไปตามจำนวนของเราเลยนะครับ โอเคครับ พอเราขายไปก็ได้ทั้งหมด 380 บาท แล้วก็ 10 คูณ 38 เนาะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ก็อาจจะพากย์ได้ห่วยหน่อยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ไม่ได้พากย์นานเนาะ แต่ก็จะพยายามปรับปรุงนะครับ แล้วก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยด้วย ก็ลิงก์ประเทศก็จะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ก็เข้ามาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับ ก็ที่สำคัญนะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ประเทศดีจริงครับ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ